เอาเนี่ยหาเนี่ยมาเต็งใบจะฝากก่อน
ยืดแรงกว่านี้
อยากอยู่
เอาเนี่ยมาเต็งใบนี้มันสิขวบนี่
เอ้ย
ตอนนั้นตั้งโทรศัพท์มันก็สิตั้งได้บ่วะเอาเนี่ยมาอันนั้น หยัง
ว่าอีหยัง
กระตุก กระติกอยู่เทิงเฮือนไปเอาให้ไอ้จวงเลยล่ะ กระติกนั่นสีเหลืองค่ะสีแดงกระติกหน่อยละฮะ ผ้าบ่ ผ้าก็คือจังอยู่หันได้ผ้าก็ได้ ผ้าจะอยู่เท้าให้จวงเลยล่ะผ้าฮะ เมื่อยน้ำพวกไปเฮ็ดเวียกบ่เตรียมของไป สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะเฮาเก็บบักแตงอยู่แล้วพี่น้องเก็บบักแตงได้บักหลายๆนึง
เออมันหนอง
นี่เองนี่ก็เต็มซ้ำพี่น้องเฮาสิเอาไปขาย นี่ก็เต็มกระรูปยังบ่ทันล้างอยู่ เป็นลายดีเด้อแบบนี่ก็พวกกระเป็กเก็บครั้งที่สองเลยนี่เก็บบางหันใดกระลุ่มหนึ่งตั้งบ่เก็บหลายเพราะว่ามันอันนั้นหั่นนะยามมันขายบ่ขาดนี่ก็บ่ฮู้ว่าสิขาดหรือบ่เนาะ เฮาสิเอาไปขายอยู่บ้านโคกสิใส่ถุงไปขายไปเดาะขาย อยู่บ้านโคกผู้อยู่ขายอยู่อันตัวเองมันบ่ขาดขาดบ่เบิดดอกหันได้เอาให้ไอ้จวงมีแล้วบ่ละจอกค่ะ <laughs> บ่มีเขาก็สิใส่เจ้าได้มาเอาอีกจวงเอ้ย หันได้ล่ะเอาจอกสีเขียวน่ะไอ้จวงฮะฮะ ไปเอาจอกฮะ
หามาเสร็จแล้วก็กระดูกมาเต็งลงใส่กับเปื้อนเศร้า
เฮาสิล้างก่อนพี่น้องล้างเฮาก็สิใส่ถุงไป
มันจะสิยินบ่
อ่านมาแดวก็เก็บไม้ข่อยนี่เหรอ เก็บไม้ข่อยแน่มาแดว แจ่มนะจอนี่แหละ แจ่มเออทั้งข้างเออ มองนั่งกระแดดพี่น้องเอ้ยมองนั่งก็ได้
ไปห้ามห้ามกินไปนะห้าม
นี่ยังบ่ได้เก็บเบิดซ้ำได้นี่พี่น้องมันมันหลายหลาย ก็เก็บซ้ำได้ซ้ำหนึ่งก่อนเนาะค่ะสิเก็บหลายก็อย่ามันขายบ่ขาด อีหยังลูก
จะเป็นอีหยังกูก็อู้
มึงเอิ้นอีหยังกะลอกกระเดือแท้สิน
กินนุ่ม
อืมได้กูไปเสียบ่แช่น้ำจะมันเช้าเย็นเรียบบ่
นมกับ ถ้ามันอันเช้าเย็นจังกินดูนมหั่น ไปขายตลาดบ่มื้ออื่นคันมันบ่ขาด เออเนาะ มื้ออื่นเอาไปขายตลาดเช้าบ่
ให้มันเดือดเนาะ
มื้ออื่นกูจะไปขายตลาดก่อนนะเอ้ย
อืมไปไปทำเลย
คันมันบ่ขาด
ทำไม
ไปไป ไปขายตลาดบ้านโคกมื้ออื่นวันจันทร์
อืม แค่เขาเชียงเดียวแหละ
เสียงอีหยังเดี๋ยว
เขาเชียงเย็นเดียวแล้ว
อ๋อจะมาแต่อันนั้นขายจะก่อน ไป
ลบคะแนนเรียบร้อยแล้วคอยเห็นได้หาสิบเอ็ดอยู่
เอาลงมาเก็บลงมาถอกลงมา
นี่มาจ้าเดี๋ยวเขา
บางสุดแล้วเราก็ได้หาธงพี่น้องเนาะ
คอยละ
เพราะว่าตอนแรกหั่นนะเอาไปขายตอนแรกให้น้องเอาไปขายได้หาธง ก็เกือบบ่อยากขาดเพราะว่าไผๆก็ ขะปลูกคือกันว่าซั่นซะ ตอนแรกคิดว่าก็สิปลูกบักแตงหั่นปลูกแบบว่า บ่ให้มันซ้อนกันกับคนอื่นหั่นนะเพราะว่าคันคนอื่นปลูกเราปลูกแล้วก็
โอ้เขาซอยถิ่มไม่กี่แล้วเฮ้ย
เวลามันมันใหญ่มันใหญ่ตรงกันเนี่ยมันก็สิบ่อันนั้นมันสิขายบ่ขาดหั้นนะ แต่ก็ยังได้ซ้ำกันกับเขาคือเก่าเนาะว่าสิปลูกบ่ซ้ำกับคนอื่น
นี่มักเต็กเป็น
ส่วนหมากน้อยๆแน่ๆมันเราก็สิแบ่งเพื่อนบ้านกิน แบ่งให้เอื้อยให้น้องกินเนาะ จ้ำกินกับเกลือก็แซ่บ
มันเบียด
จ้ำกินกับขนมมันก็แซ่บ
เออขนมเสะ
ความหอนหนาว
เบิดแล้วบ่ล่ะ เบิดก็เอาออกกระดุมหั่นซะพอ
เอา เอาแก้ทุกอย่างก็ได้
คุณทั้งอยากขาดดาทั้งอย่างจัง
ไป เป็นเดี๋ยวแก้มาเถอะ มาเลย จักหมากินสาจักหมากิน
เฮ็ดหกหมาเลย ซับกันหมาหน่อยหมาใหญ่
มาฟังมาแก้จี
ไปขายดอกแดกไม่ใหญ่บันดาลแล้วสื่อ
มองนั่งกระแดด
ตีแล้ว
มันสิโฮมยามอันนั้น โฮมยามแดงๆ
โอ้
พี่น้อย จะเฮ็ดหยังอยู่หั่นแม่แม่เฮ็ดเองนะลูกจะเฮ็ดบ่จักเฮ็ดหั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ็ดหามาก็พอก็จะไปเลาะขายแถวบ้านโคก
หกขอใส่หกกันนี่
พวกหมามันก็ซ้ำกันเอาไว้ให้ในห้างวิเศษเถอะ
แม่สิเฮ็ดเองลูก เอานี่นี่ตัวนี้เอาใส่กูเมียนตัวมันอันนี้
มันหน่อยใช่ไหม
อืมตัวมันหมากหน่อย อย่ากินแห้งได้มันสิบวบมันสิกินก็ไปล้างน้ำอีกด้วยในกระตัวนี้เพิ่นเด้ออยู่ซ้ำทั้งเฮือนเฮาพุ่นเด้อ
กินนี่ได้อันหนึ่ง
กินเนื้อน้ำซาน้ำด่างขี้มันเองหั่นน่ะ
กินโลดนะ
ไม่มีเบียร์กินเลยนะ
เอาไว้เด็กน้อยกินมันมาให้เขาจำเกลือกิน
โอ้ตำแจ่วกินแบบมั้ย
จำมันข้างนอกกินเอาตัวนี้ห้ามลง
เอาไปเถอะ
ไปถอยสะพายอีเด้อสินะ เดี๋ยวไปถอยสะพายเก็บข้าวใส่
เขาใช้นี่แหละเขาใช้นี่แหละ
ເອົ້າ จักสิอันนั้น เออ เจ้าจะสิอันนั้น จับไปมึงสินั่นบ่ล่ะ ไปอันนั้นติละจักหน่อยมันสิขวมฮะ จักหน่อยกล่องมันสิคิด เออ
ตัวอย่างอันนี้ก็ได้มองข้ามไปเลย
เฮาสิมาเริ่มล้างแล้วพี่น้อง เฮาสิมา
อืม
เฮ็ดถุงบัดนี้ เฮ็ดหาหมาก
ไปหามาเอาเลย
อือหาหมากเอาแต่ว่า หมากน้อยหมากหนึ่งเฮ็ดหมากใหญ่สี่บ่เฮ็ดหาหกหมากก็เฮ็ดอยู่นะ
คุยโชคหมากันนะ นี่ก็ไปใช้อะไรอย่างว่าแบบท่องเท่าไหร่นะ ท่องอันนี้ท่องหาพันกูว่าท่องคิดว่า <laughs> กูว่าเห็นได้เป็นเขายังบ่ซื้อกู
บ่แม่นข้อยเอาไปขายบ้านโคกย้านว่ามันบ่คือบ้านเรา เอาเบิ่งถุงให้เบิ่ง
เฉยเฉยเลย
นี่พี่น้อง ยี่สิบบาทได้ถุงหนึ่งนี่ ผู้ดีหกหมาก ห้าพันกีบ
พวกว่าอย่างมึงเห็นนะ
กูเฮ็ดหกมึงเฮ็ดจักหมากซั่นนะ
อ๋อมึงบอกว่าหาเนาะ
เอามึงเอาบ่หก
<laughs> กูเห็นหา
เอาออกก็ได้ซั่นน่ะถุงหนึ่งเอาหมากหมากหนึ่งออกเพราะกูจะไปขายเป็นโคกนี่
อืมเห็นแล้วหาแหละมันจะไปใช้เป็นโผ
สิออกไปเลาะขายอยู่บ้านโคกพู้นพี่น้อง แต่บ่รู้ว่า อันสิได้ถ่ายคลิปหรือบ่เนาะ เพราะว่าสาวน้อยสิไปคนเดียวหั้นนะ ย้านบ่มีคนถือกล้องให้ คันสิเอาลูกไปนำมันก็เกะกะเนาะ เพราะว่าบักแตงก็หนักพอแรงละ ก็เลยอาจสิบ่ได้อันนั้นเนาะพี่น้อง อาจสิบ่ได้ถ่ายคลิปตอนไปขาย
ก็เหมือนน้ำหมักเออนี่ เอออยู่บดเหมือบดเบ็ด เออแล้วมึงเมื่อเบิดก็หายห้าแล้วบัดนี้ บอกว่าอยากเมื่อแม่ห้าพอเท่าไหร่
มัดก็บ่ได้บาดนี้ สิเมืออาบน้ำก่อนเด้จั่งสิไปขายจ้ะ เพราะว่า เออ อายเขาเด้อไปเลาะอยู่บ้านโคก <laughs>
พอดีนี่เราก็สั่งใช่ไหม
จ้าถ่ายคลิปเองเขาเห็นของครัวอย่างตอนแบบตอนนี้ ตัวนี้ก็จะมือเว้ยเออ
อืม
ตัวนี้ก็บ่จะมือ
เดี๋ยวจะเหลือเลย
คืออะไรของกูวะเนี่ย คือเป็นยังเอาอยู่ในใจก็ได้ แต่มันหมาสมัยก็เฮ็ดเถอะ มันกินมันยังกันดี
ข้างในรู้ไหม
หืม
ข้างในถูก
มันเดในขางกุกยาง
ข้างในด้วยเนอะ
อันนั้นมันบ่แน่เบิ่ง
นี่เขาท่องไม้แล้วค้าอยู่บนแม่บักเตง
บ่ตอนนั้นเขามาซื้อน้ำแดงนี่เขาว่า
บอก เห็นเราเห็นลายอีดี
ซื้อน้ำอีแดผู้ใดก็มาซื้อน้ำอีแด เดี๋ยวก็ซื้อน้ำนี่ทองใบไอ้ก็แม่นหาเขาตีคนเราเขาว่าเขาว่าคนเราอยากเจเขาว่า นี่ก็คุยทุกหมาหมด
ไม่มันหน่อยก็เฮ็ดเถอะ
อะไรที่กันสูงมาไปหาที่แก
เรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวเรามานับกัน อีอันนั้นมันอันนั้นละหันดอยมันอยากแก่กูซี่มึงมันบ่อยากแสบ ห่อไปดีๆมันสิแข็งมื้ออื่นก็ตื่นใส่บาตรแต่เช้า
โอ้ยนี่เขาขายในสั่งหน่อยดิ จบหนึ่งหาพันที่ถือกัน แล้วก็บ่มากินปันไดเลย ถือไปก็บ่อยาก
ไผบ่มากิน
สั่งหน่อยบ่เมียแล้วบ่มากินตัว
มึงคือมึงคือว่าเราบ่มากิน เนี่ยมึงหูอยู่แล้วว่าเรามักมึงคือบ่ซื้อจัง
ห่อหนึ่งหาพัน
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะเขามีแต่สิทาเอาอันนั้นมาใส่ เอากระสอบมาใส่มึงไปเอากระสอบตะวันหน่อย เอากระสอบมาใส่แล้วเขาก็เสียไปขายพี่น้องเอ้ย แล้วก็ คลิปนี้ก็สิจบซ้ำนี้เนาะพี่น้องจบซ้ำนี้แหละซ้ำหายปักแตงเนาะแต่ว่าเพราะว่าซะหน่อยอาจสิบ่ได้ถ่ายอันนั้นที่ว่าเฮาจะไปขายเนาะมันจะบ่มีคนถือกล่องให้หั้นนะมันก็มาดื้อมาละเนาะอยากสิเอาไปขายอยู่บ้านนอกพุ่นพี่น้องอยู่บ้านทางเข้าบ้านสาวน้อยบ้านน้องไผ่พุ่นเนาะคลิปนี้ก็สิจบเพียงซ้ำนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวน้อยเด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย